สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้านสมัยทีนะครับ วันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง MacBook Air 146 มาอีกแล้วนะครับผมเครื่องนี้นะครับมาในอาการเครื่องเนี่ยเปิดติดบ้างนะครับบางทีก็ ใช้งานสัก5นาที10นาทีนะครับแล้วก็ตัดดับนะครับ แล้วก็บางทีก็เปิดไม่ติดเลยนะครับผม นะ ก็ลูกค้าก็เลย นำเครื่องเข้ามาให้ซ่อมนะครับนี่ก็ ตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ ผมก็เลยจะมา สรุปงานให้ได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองตรวจเช็คสภาพเครื่องกันดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ก่อนหน้านี้เปิดเครื่องบางทีก็ขึ้นรูปโลโก้แล้วก็ตัดดับไปเลยนะครับยังไม่เข้า ถึงหน้าตัว OS เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าตัว OS Test นะครับ กด Option ค้างไว้นะฮะ เราก็เลือก OS Test นะครับ นี่ อาการนี้ก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับก็จะเป็นที่แบตบ้างก็มีนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ เป็นในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับที่ จ่ายไฟผิดพลาดนะครับก็ทำให้เครื่องเนี่ยมัน เปิดไม่ติดได้นะฮะ ตอนนี้คือรูป cursor มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้นะครับตอนนี้ก็ชาร์จแบตจาก 0% นะครับมาที่ 46% แล้วนะฮะ ก็ยังไม่มีอาการตัดดับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ทำการแก้ไขกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับของรุ่นนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ไฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปที่ตัว CPU แล้วนะครับ เครื่องเนี่ยเปิดติดใช้งานได้แล้วนะฮะ แต่ว่าไฟเนี่ยมันถูกตัดนะครับแล้วก็ตัว พอร์ตชาร์จนะครับก็ ไฟเขียวส้มเนี่ยก็หายไปด้วยเหมือนกันนะครับมันเป็นจุดสังเกตให้จุดหนึ่งนะครับว่าไฟมัน โดนตัดตั้งแต่จุดไหนนะครับ จากที่ผมดูนะครับไฟที่ถูกตัดเนี่ยก็จะตัดตั้งแต่ไฟที่เป็นชุดไฟ PP bus เลยนะครับแล้วก็ชุดไฟ3โวลต์5โวลต์ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าชุดไฟ 8.6 เนี่ยยังมีอยู่นะครับ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมัน มีอาการติดติดดับๆนะครับ บางทีถ้าติดก็3โวลต์5โวลต์มานะครับตัวไฟ CPU ก็มานะฮะ ก็ไล่ย้อนไล่เช็คไฟทีละชุดนะครับชุดที่เป็นชุดไฟ standby นะครับก็จะประกอบไปด้วยชุดไฟ 3.42 นะครับ แล้วก็ชุดไฟ 3 โวลต์นะครับ 3.3 โวลต์แล้วก็ชุด ไฟที่เป็นไฟ PP bus นะครับก็ประกอบไปด้วยประมาณชุดนี้นะครับชุดไฟของเครื่องนี้นะครับที่มีปัญหาอยู่จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ ตัวชุดไฟ 3.42 นะครับเป็นชุดที่ จ่ายไฟให้กับตัว IC Charge นะครับแล้วก็SMC ด้วยนะครับถ้า SMC มาทำงานเครื่องก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับระบบชุดชาร์จชุดไฟเขียวส้มตรงนี้ก็จะไม่ติดเหมือนกันนะครับ ไฟชุดนี้ที่มันเกิดความเสียหายอยู่เนี่ยไฟมันออกแค่ 3.0 โวลต์นะครับปกติแล้วเนี่ยจะต้องได้ประมาณ 3.42 นะครับหรือ ประมาณเกือบถึง 3.6 เลยนะครับ ของขาตัวคอยหรือตัว L ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าไฟเนี่ยพอวัดแล้วไฟได้แค่ 3 โวลต์เท่านั้นนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็ทำการเปลี่ยนตัว IC ตัวนี้นะครับ นี่ IC ที่อยู่ข้างๆตัว L นะครับ IC ตัวนี้ เป็นตัว จ่ายไฟให้กับตัว L นะครับ เป็นตัวผลิตไฟนะครับ ถ้าไฟออกมาไม่เต็มเนี่ยก็เกิดจากความผิดพลาดของตัว IC ตัวนี้นะครับ ทำให้เครื่องเนี่ยพอเปิดใช้งานไปสักพักแล้วมันก็พอไฟไม่พอมันก็จะตัดดับ ไปนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันจ่ายเข้าไปไม่ถึง ตัว CPU นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนไปนะครับเครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับโหมีคนมา FC ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับพวก Wi-Fi นะครับก็ใช้งานได้นะครับ กล้องนะครับก็ใช้งานได้คีย์บอร์ด trackpad แล้วก็ข้อมูลของลูกค้านะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่ได้เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่ได้ทำการ restore ตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากจะส่งเครื่องเข้ามาให้ซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น notebook นะครับ macbook หรือว่า iPhone iPad นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามกับทางร้านก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะ walk in เข้ามาหน้าร้านก็ได้เช่นกันนะครับ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 6 สาขานะครับ มีที่เมกะบางนา เทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ ถ้าใกล้สาขาไหนก็ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ